สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็จะเข้ามา แนะนำนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเข้าหน้าหนาวแต่ว่ามันก็บ่หนาวปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่านะครับ ดินเฮานี่ มันแห้งนะครับ เหมือนเดือนสี่เดือนห้าเลยครับอ่า มันแห้งมันบ่มีฝนนะครับ จะไม่นั้นอ่ามื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยจังไดในช่วงนี้นะครับช่วงบ่มีฝนนี่ก็ถือว่าแล้งนะครับช่วงอ่าถ้าเว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงหน้าแล้งนี่แหละช่วงบ่มีฝนนี่แหละนะครับเฮ็ดจังไดการใส่ปุ๋ยแบบใดจึงจะมีคุณภาพนะครับสิใส่ปุ๋ยแบบเม็ดหรือแบบน้ำดีนะครับผม ครับผมช่วงนี้นะครับงดการใส่ปุ๋ยแบบเม็ดนะครับผม แม่นพี่น้องหยอดลงไปก็ใส่บ่ได้ผลนะครับดินมันแห้งนะครับดินมันแห้ง ปุ๋ยสูตรอิหยังว่าดีๆเอามาใส่กับบ่งามดอกครับพี่น้อง อ่ะ ปุ๋ยสูตรอิหยังก็ ใส่บ่งาม ในช่วงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะครับ ผมจะแนะนำเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเป็นปุ๋ยน้ำเป็นปุ๋ยน้ำนำมาฉีดคือผมเมาอธิบายไปหลายๆคลิปนั่นแหละครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น แบบฮอร์โมนแบบสำเร็จ เร่งต้นเร่งใบนะครับหลายๆยี่ห้อที่ประเทศขึ้นมาขายนั่นแหละครับ เหมาะสมสำหรับการมาฉีด ในช่วง บ่มีฝน ช่วงฝนถิ่มช่วง โดนโดนหลายเดือนสามเดือน สองเดือนสามเดือนนะครับบ่มีฝนเลยนะครับ เหมาะสำหรับเอามาฉีดนะครับบ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนสำเร็จนะครับสูตรเร่งต้นเร่งใบนะครับให้เพิ่นงามเร็ว นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ขยันฉีดเนี่ยจักน้อยเจ็ดมือฉีดเทื่อนึงหรือสิบมือฉีดเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เพราะว่าซอยเพิ่นบำรุงช่วงนี้ช่วงบ่มีฝนนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ ดินเพิ่นอยากแห้งนะครับแห้งแน่นะครับบางคนปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนะครับบางคนปลูกมันให้หน้านะครับ เฮ็ดได้นะครับ แบบเดียวกันนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับ อ่าได้ เดือนสองเดือนเริ่มแท่งยอดนะครับมีใบแล้วนะครับนำมาฉีดได้หรือว่าเขาจะ ผสมเองนะครับ อ่ากน้ำปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าหรือยี่สิบยี่สิบนะครับมาผสม ละลายน้ำแล้วก็ฉีด ถ้าเป็นมั่นใหม่นะครับถ้าเป็นมั่นปลูกใหม่นะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปน้ำนะครับพี่น้อง ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับให้รากเพิ่นเดินดีนะครับให้ซอยอ่าเพิ่นออกหาอาหารกินได้ไกลนะครับ เพิ่นจังขี้ใหญ่ไล่อ่าใหญ่ไว้โตไว้นะครับ ช่วงนี้ให้แนะนำเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวนะครับถ้าเอาปุ๋ยเม็ดมาหยอดนะครับบ่ละลายครับเพราะว่าความชื้นมันบ่มีในอ่าดินนะครับในช่วงนี้นะครับมันเลิกนะครับ อ่ามีอยู่แต่ลึกนะครับความชื้น อยู่ใต้ดินนี่ บ่เหมาะสำหรับการหยอดปุ๋ยเม็ด แม่นหยอดลงไปนะครับ มันกะบ่ละลายนะครับก้อนโคโลเคเลแม่นหยอดลงไปสองเดือนสามเดือนกับ พี่น้องมาขุดเบิงโหลดนะครับมาขวดเบิงโหลดตรงที่เฮาหยอดปุ๋ยเม็ดลงไปละอ่ามันบ่ละลายนะครับ แล้ว การที่หยอดสิ้นเปลียงไปซื่อๆนะครับใส่ปุ๋ยบ่มีประสิทธิภาพนี่เขาเรียกว่าใช้ปุ๋ยไม่มีประสิทธิภาพบ่ว่าสิยี่ห้อใดก็สร้างบ่ว่าสิสูตรใดที่ว่าเก่งๆนะครับสูตรใดที่ว่าเอาไปใส่นี่เข้มข้นมาก ใส่แล้วได้ผลดี อย่าฝ่ามาใส่นี่แหละที่ผมบอกว่าใส่ ถูกช่วงถูกจังหวะหรือว่า ถูกวิธีนะครับ มันจังจะได้ผลปุ๋ยเม็ด แต่ถ้าปุ๋ยน้ำนะครับสามารถฉีดได้เลยนะครับเนี่ยถ้าคืนลักษณะนี้เราฉีดได้เลยนะครับยามมื้อเช้าจะมีหมอกแน่เล็กน้อยนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับอ่าหมอกน้ำหมอกคนจะเนี่ยครับ น้ำหมอกกับ ลง ใบเพิ่นแน่นะครับแล้วที่นี่เฮานี่ ใส่ปุ๋ยน้ำฉีดเลยนะครับย่างฉีดนะครับแกงซ้ายแกงขวาเลยถ้ามันเฮาใหญ่ประมาณนี้นะครับระดับเอวแล้วนะครับสูงระดับเอวแล้วฉีดได้เลยนะครับ เร่งการเจริญเติบโตให้ปุ๋ยทางใบนะครับช่วงนี้ หรือว่าเฮาผสมเอาเองคือผมเว้าแหละครับปุ๋ยยี่ห้าห้าห้านะครับอ่ามาละลายน้ำนะครับน้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อ ปุ๋ยเกล็ดสองช้อนพูนๆนะครับใส่ลงไปละลายน้ำนะครับยี่สิบลิตรย่างฉีดยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้าแต่เช้านะครับยามมื้อแลงนะครับแดดอ่อนนะครับ สี่โมงแลงเนี่ยก็ฉีดได้นะครับ ฉีดเลยให้ปุ๋ยทั้งใบเพิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นการบำรุงแน่นะครับช่วงนี้ ใส่ใจจังน้อยนะครับผลผลิตเขาจะได้สูง ในช่วงนี้ ช่วงบ่มีฝนช่วงแรกนี่ ช่วงแรงๆซี่นี่นะครับเหมาะสำหรับการใส่ปุ๋ยน้ำนะครับบ่ว่าสิเป็นปุ๋ยสำเร็จแบบเร่ง เร่งต้นเร่งใบนะครับเพิ่นก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปบ่ว่ายี่ห้อใดก็สร้างนะครับนำมาผสมละ มาผสมใส่น้ำแล้วก็ฉีดให้เพิ่นนะครับเป็นปุ๋ยทั้งใบ ฉีดแกงไปเลยครับเดี๋ยวละอองเพิ่นจะลงดินไปนะครับ มันก็จะสะสมในดินนะครับธาตุอาหารฝนตกมาหรือว่ามีความชุ่มชื้นหรือว่าฝนตกหลงฤดูมากอ่ะมันก็จะได้รับปุ๋ย ไปแน่นอนนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่าเป็นหยังจังอยากใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วนะครับ ปุ๋ยนะครับมันจะอยู่ในดิน นะครับมันจะอยู่ในใต้ดินพืชเฮาเวลามันใหญ่ขึ้นมาแน่นะครับมีความชุ่มชื้นมันก็สามารถมีปุ๋ยอยู่ใต้ดินกินไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่ใส่เฮามาตาอ่าเฮามาทาหยอดอย่างเดียวนะครับบางคนใส่ปุ๋ยเม็ดทาหยอดอย่างเดียว ปุ๋ยเฮาจะบ่มีบ่ค่อยมีประสิทธิภาพ นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันบ่แม่นช่วงหน้าฝนมันหน้าแล้งนะครับ มันหนาแล้ง เราต้องใส่ให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับมันจึงจะได้ผลผลิต หรือว่าจะได้อ่า เฮ็ดให้มันเฮ็ดให้ปุ๋ยเฮานี่มีประสิทธิภาพนะครับ พืชเฮาสามารถดึงไปกินได้หล่อเลี้ยงเพิ่นได้ จนกว่าจะ ได้ถอน นี่แหละครับ ถ้าเฮาใส่รองพื้นแล้วบ่ต้องห่วงครับฉีดแต่ ฮอร์โมนทางใบหรือว่าเป็นปุ๋ยน้ำนะครับฉีดให้เพิ่นกินไปเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ต้องบำรุงลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ต้องบำรุงลักษณะนี้นะครับหน้าแล้งนี่ต้องให้เป็นปุ๋ยน้ำอย่างเดียวครับพี่น้อง จึงจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดบ่แนะนำให้ใส่ครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนี่ผมบ่แนะนำให้ใส่เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งแห้งนะครับ อ่ะดินเริ่มแตกนะครับหน้าดินแข็ง เขาใส่ลงไปนะครับปุ๋ยก็บ่ละลาย นะครับ อ่ะ จะเฮ็ดให้ปุ๋ยละลายได้ปุ๋ยเม็ดนี่ก็ ดินเขาต้องมีความชุ่มชื้นนะครับ ช่วงนี้ฉีดอย่างเดียวนะครับพี่น้องเด้อนะครับเป็นคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่นเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะปลูกไปแล้วสองเดือนสามเดือนบางคนปลูกเดือนสิบเอ็ดนะครับ ปลูกไปแล้วมันกำลังงาม ฝนบ่ตกมาใส่จักเทียแห้งแล้ว ถ้าเฮาดูฉีดนะครับถือว่าเป็นการให้น้ำไปในโตนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการให้น้ำมันเข้าไปในโตแล้วก็ได้ปุ๋ยพร้อม นี่แหละครับ อย่ามองข้ามตรงนี้ปลูกแล้วอย่าปล่อยถิ่มปลูกแล้วนะครับอย่าถ่าฝนนะครับถ่าฝนฟ้าบ่ได้นะครับถ่าเทวดาเพิ่นปล่อยน้ำลงมาให้เฮาบ่ได้ อ่ะเฮาต้องซอยเหลือเจ้าของ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับในการใส่ปุ๋ยช่วงนี้นะครับต้องเป็นฮอร์โมน ฉีด เร่งต้นเร่งใบแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับที่พี่น้อง นำมาละลายน้ำแล้วกันเอามาฉีด ครับผมคลิปนี้นะครับกับบ่มีหยังหลายนะครับกับมาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับในช่วงหน้าแล้งใส่แบบนี้แหละนะครับจึงจะได้ผลเต็มร้อยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ